สตาร์ททุกเช้าดี ชีวิตก็ joy รู้หรือไม่อายุยืนขึ้นใช่ว่าชีวิตจะ joy เพราะบางคนต้องใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับโรคเรื้อรัง ต้นตอมักมาจากไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ ไม่ค่อยออกกำลังกาย และพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี โดยเฉพาะการไม่กินอาหารเช้าที่หลายคนมักมองข้ามไป รู้หรือไม่การไม่กินอาหารเช้า ก็อาจทำให้เสี่ยงขาดสารอาหาร เช่น ได้รับโปรตีนไม่ครบ ส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ สาเหตุ เพราะตอนเรานอนร่างกายยังต้องซ่อมแซมและเสริมสร้างส่วนต่างๆ อยู่ตลอดทำให้สารอาหารที่สะสมค่อยๆ หมดลง ดังนั้นการทานอาหารเช้าที่มีสารอาหารที่ดี เราก็จะได้สารอาหารไปชดเชย เพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เสริมการทำงานของสมอง ช่วยความจำดีขึ้น คุมระดับน้ำตาลและไขมันได้ดี เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มการเผาผลาญ ช่วยย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารได้ดี และเพื่อให้สุขภาพดีอย่างยั่งยืน ควรเริ่มต้นด้วยสารอาหารที่ดี ในตอนเช้าทุกวัน ได้แก่ โปรตีน โอเมก้า 3 วิตามิน เกลือแร่ ไฟโตนิวเทรียน และจุลินทรีย์ดีๆ โปรไบโอติก แค่เริ่มต้นที่มื้อเช้าง่ายๆ แค่นี้ชีวิตบั้นปลายจะสุขภาพดี และได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ สตาร์ททุกเช้าดี ชีวิตก็ joy ด้วย Nutrilite จากแอมเวย์
มีข้อมูลวิจัยว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ช่วง 10 ปีสุดท้ายก่อนเสียชีวิต มีสุขภาพที่ย่ำแย่จากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ที่เราใช้ทุกวันนี้ที่ต้องเร่งรีบ แข่งกับเวลา จนทำให้หลงลืมกับสุขภาพที่เราควรดูแล จนทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังมากมาย จากการละเลย จากพฤติกรรมของคนไทย 42% กินอาหารที่มีไขมันสูง และ 4% ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นประจำ รวมถึง 50% ของคนไทยไม่กินอาหารเช้า หรือกินอาหารที่ได้สารอาหารไม่ครบถ้วน แต่จะดีกว่าไหม ถ้าการลงทุนกับสุขภาพจะเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อไม่ให้ 10 ปีสุดท้ายของชีวิตคุณ ต้องเสี่ยงกับโรคต่างๆ มาเริ่มต้นสุขภาพดี เริ่มต้นง่ายๆ แค่เริ่มต้นลงทุนด้วยมื้อเช้าที่ดี และมีคุณภาพไปด้วยกัน แน่นอนว่าการลงทุนกับมื้อเช้า คือการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะร่างกายของเรามีกลไกตามธรรมชาติที่เรียกว่านาฬิกาชีวิต ซึ่งเป็นนาฬิกาภายในที่ทำงาน 24 ชั่วโมง โดยแต่ละช่วงเวลาจะมีหน้าที่ของตัวเอง เช่นเวลากลางวันร่างกายจะตื่นตัวและทำงานประสานกันอย่างเต็มที่ แต่ในเวลากลางคืน แม้เราจะนอนหลับพักผ่อน ร่างกายไม่ได้หยุดทำงาน ร่างกายจะทำหน้าที่ซ่อมแซมและฟื้นฟู ซึ่งมีการใช้สารอาหารต่างๆ ไปในขณะนอนหลับ นั่นจึงเป็นคำตอบว่าทำไม มื้อเช้าจึงเป็นมื้อที่สำคัญ และที่สำคัญกว่านั้น คุณควรต้องรู้ว่าการรับประทานอาหารเช้าที่มีสารอาหารที่เหมาะสมเป็นอย่างไร เพื่อให้คุณได้จอยตั้งแต่มื้อเช้า ด้วยการเติมสารอาหารที่จำเป็นให้กับร่างกาย มื้อเช้าที่ดีควรประกอบด้วย 4 สารอาหารเหล่านี้ รับประทานโปรตีนจากพืชตอนเช้า ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ สร้างความแข็งแรง พร้อมสำหรับการใช้งานทั้งวัน และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ตามทฤษฎีของนาฬิกาชีวิต การทานวิตามินและเกลือแร่ในตอนเช้า จะเข้าไปทดแทนวิตามินที่ถูกใช้ไปขณะที่นอนหลับ และช่วยเพิ่มการดูดซึมของร่างกาย ช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองและอารมณ์ โอเมก้า 3 สำคัญสำหรับมื้อเช้า โดยร่างกายจะนำไขมันเหล่านี้ไปใช้ในการซ่อมแซมร่างกายในตอนกลางคืน และจากการศึกษายังพบว่าการบริโภคมื้อเช้าที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวม ไตรกลีเซอไรด์และ VLDL ในเลือดได้ การทานโปรไบโอติกในตอนเช้า มีความสำคัญต่อสุขภาพลำไส้โดยรวม ช่วยปรับสมดุลไมโครไบโอมที่ดี ซึ่งในโปรไบโอติกควรมีแบคทีเรียที่สำคัญ 2 ชนิดคือ บิฟิโดแบคทีเรียมและแลคโตบาซิลัส โดยแลคโตบาซิลัสจะมอบประโยชน์ให้ลำไส้ช่วยย่อยอาหาร และลดท้องอืด เสริมระบบภูมิคุ้มกัน เช่นเดียวกับบิฟิโดแบคทีเรียมที่สร้างประโยชน์ ปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ลดอาการท้องผูก เสริมการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ปรับปรุงการเคลื่อนไหวของลำไส้ และลดอาการท้องอืด ซึ่งทั้ง 4 สารอาหารนี้จะทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเรารับประทานร่วมกันในมื้อเช้า หากอธิบายว่าทำไม4สารอาหารนี้ควรทานด้วยกัน ขอเปรียบเทียบในรูปแบบโมเดลง่ายๆ ที่เรียกว่า MMS หรือการสนับสนุนอวัยวะต่างๆ ด้วยสารอาหารหลายชนิด เราได้นำโมเดล MMS มาประยุกต์ใช้กับอวัยวะหลัก โดยเราได้ระบุกลไกหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับแต่ละอวัยวะ และแต่ละกลไกได้รับการประเมิน เพื่อทำความเข้าใจว่าสารอาหารต่างๆ สนับสนุนกลไกเหล่านั้นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หัวใจเป็นศูนย์กลางของระบบหมุนเวียนเลือดของเรา และการรักษาสุขภาพของหัวใจเป็นกุญแจสำคัญต่อความเป็นอยู่โดยรวม มี 5 กลไกหลักที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของหัวใจ โดยแต่ละกลไกก็ต้องการสารอาหารที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่น กลไกการต้านการอักเสบ กรดไขมันสายสั้น ซึ่งถูกสร้างโดยโปรไบโอติก ช่วยลดสารบ่งชี้การอักเสบ เช่นโปรตีน C-reactive ในขณะที่โอเมก้า 3 และกรดอะมิโน เช่นอาร์จินิน ช่วยส่งเสริมการขยายของหลอดเลือด และช่วยลดการอักเสบได้ ไฟโตนิวเทรียนต์เช่นฟลาโวนอยด์และวิตามิน เช่นวิตามินซีและ E ช่วยปกป้องจากความเครียด ออกซิเดชัน และช่วยลดการอักเสบ และอีกตัวอย่างเพื่อให้ได้ผลที่ดี โดยที่เราได้ทำการทดสอบในหลอดทดลอง โดยผสมโปรไบโอติก โปรตีนจากพืชที่ผ่านการย่อยด้วยเอนไซม์ วิตามิน เกลือแร่ และโอเมก้า 3 ในสภาวะไม่ใช้ออกซิเจน ผลที่ได้พบว่าการเจริญเติบโตของทั้งแลคโตบาซิลัส และบิฟิโดแบคทีเรียม เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับการเลี้ยงเชื้อโดยใช้อาหารเลี้ยงเชื้อปกติ สรุปได้ว่า 4 สารอาหารนี้ทำงานร่วมกันทำให้ร่างกายเกิดผลดีทั้งร่างกายในทุกๆระบบที่สำคัญ โดยสารอาหารทั้ง 4 นี้ตอบโจทย์ทุกช่วงวัยได้อย่างครบครัน เช่นในช่วงวัยเรียนก็เน้นดูแลระบบสมองและกล้ามเนื้อ ให้ทุกกิจกรรมพร้อมลุยได้เต็มที่ และสำหรับช่วงวัยทำงานก็ควรดูแลเน้นระบบลำไส้ให้ช่วยดูดซึมสารอาหารดีๆ และระบบสมองที่ทำให้ลุยกับงานที่ตั้งใจได้ ในช่วงวัยกลางคนก็จะเน้นดูแลระบบหัวใจ และระบบกล้ามเนื้อ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีอยู่กับคนที่คุณรักไปอีกนาน ทั้งหมดคือข้อดีที่เกิดขึ้นในทุกๆวัย ได้จอยกับชีวิตที่เป็นไปได้อย่างที่ต้องการ และสุดท้ายนี้สามารถสรุปเป็น 5 ข้อดีของ Good Morning Nutrition เมื่อคุณมีครบทั้ง 5 Good ก็ยืนยันได้ว่าร่างกายของคุณพร้อมจอยกับชีวิตที่เป็นไปได้แน่นอน ซึ่ง 5 Good นี้ประกอบไปด้วย Good Time เวลาดี รับประทานตอนเช้าเพื่อสุขภาพที่ดี Good Nutrient สารอาหารดี การเติมสารอาหารดี ส่งผลให้มีประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกาย ส่งผลดีไปยัง Good Energy พลังงานดีก็ช่วยส่งเสริมทั้งระบบการทำงานของร่างกายและจิตใจ Good Health สุขภาพดี ทานมื้อเช้าดีช่วยสนับสนุนทุกระบบในร่างกายให้แข็งแรง และ Good สุดท้ายก็คือ Good Shape รูปร่างดี ทานมื้อเช้าสามารถช่วยลดการทานจุกจิกระหว่างวันทำให้การควบคุมน้ำหนักมีประสิทธิภาพ เห็นไหมคะ แค่ลงทุนกับมื้อเช้าที่ดี อยากทำอะไร อยากจอยแค่ไหน ชีวิตก็เป็นไปได้ค่ะ
Good morning กับวันใหม่ Good morning Nutrilite Feeling good ก็สุขใจ Feeling good Nutrilite เติมสิ่งดีๆทุกวัน Good morning วันใหม่ไปด้วยกัน One, two, three, four. Good morning. สตาร์ททุกเช้าแล้วไปต่อ Good morning. ชีวิต enjoy ได้ก็พอ Good morning. สตาร์ททุกเช้าแล้วไปต่อ Enjoy ทุกวันได้ว้าวว้าวสตาร์ททุกเช้าแล้ว joy ไปด้วยกัน Good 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 morning. Good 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 morning. Good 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 morning. Good morning Nutrilite by Amway.